มาจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักลูกชิ้นค่ะส่วนที่เหลือที่ปั่นบ่เบิดตอนนั้น อันกินตอนไลฟ์สดอะค่ะนี่ที่เหลือเขาก็มา มาปั่นให้มันเสร็จเนาะค่ะเนาะนี่ลูกชิ้นปลา เด้งดึงๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามา ตั้งกล้องกินขนมเส้นอีกเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาเบิ่งน้ำยาเฮาน้ำยากะทิเด้อค่ะเด้อเป็นน้ำยาคล้ายๆน้ำยาโคราชนั่นล่ะค่ะใส่อั่นเฮาบ่ได้อั่นเคี่ยวกะทิแม้จ้ะเฮาเทใส่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาตั้งกล้องกินกันเนาะค่ะเนาะนี่ก็ขนมเส้นใส่ถาดไว้เนี่ยกับบักถั่วงอก นี่ค่ะ นี่ก็น้ำยามาค่ะมาตั้งกล้องกินกันเฮา สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักมามาพ้อกันอีกรอบจ้าพี่น้องขนมเส้นคือเก่าเด้อค่ะเด้อวังหันมันแบบ ภาษาใจบัดนี้เฮาเอาแบบใส่มือเลยเนาะค่ะเนาะแบบ สะใจไปเลยอันนี้ก็ผักเด้อค่ะเด้อนี่ผัก ผักเข้าบ่ต้องอันนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะเอาจานขนมจีน <laughs> ง่ายๆเนาะค่ะเนาะมามากินนำกันนี่ล่ะค่ะผัก แหมมันห่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะมากินนำกันบาด ใส่ส้อมก่อนเนาะค่ะเนาะมันสิห่อนๆอยู่ อืม เต็มถาดเลยพี่น้องเลย กินหยังก็บ่แล้วคืออั่นขนมจีนดอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องลูกชิ้นเขาเฮ็ดเองเด้นี่นะ อืมอืมบ่เสียงกัด อืมแซ่บค่ะ มันเป็นแบบ นุ่มๆหนืดๆไหมพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บเองคือว่าแหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> มามามากินนำกัน กินอิ่มแล้วก็สิ อืม กินอิ่มแล้วก็สิหาอาบน้ำนอนตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะอาบน้ำแล้วก็นอนตอบคอมเมนต์ คำใหญ่ๆตาสวดๆพี่น้อง มีหอดทั่วงอกพี่น้อง อืม แห้งสดน้ำแห้งแซ่บพี่น้อง อืม ลูกกินเฮาเฮ็ดเองมันน่ะมันแตกต่างกับอันเฮาไปซื้อเด้พี่น้องมันแซ่บมัน รสชาติเฮาเลยแหมเนาะค่ะเนาะอืม ถ้ากินข้าวไปนี่ ไอ้พี่ที่น่ารักพากันได้หยังกินข้าวเนาะ อันบ่ทันได้หยังกินก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ทำไง มันแซ่บ แซ่บจนลืมเว้าพี่น้อง อืม ผักซี อืม อืม เป็นน้ำกะทิพี่น้อง สดน้ำกันจักบาท อืม อืมมีแห้ง อืม ผักซี่ก็แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อโดยคลิปต่อไปก่อนนอนเนาะค่ะนะฟังเพื่อนๆก่อนนอน ขอบคุณอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะเด้อกำลังใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะสุขผู้สุขคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย